จ mm, อแล,อล้วจอแล้มันเป็นหินปูนอ่ะมันเป็นหินปูนตัเขาเล็กๆด้หินแข็งะจบ่เดี๋ยวอคเสโอัดเอาใส่หันบ่ันี้วจะยืนไอ้เฮ้ โอ้มือหนึ่งจับมื่อหนึ่งขนดไหนเนาะกระลาหนึ่็ใช่ไห้าถ้าขนาด อันนี้คือเสียบเข้าไปยังนี่บอกว่าหน่โอ้เป่าฝุ่นออกโอ้ไม่ใช่ถึงปหัศอเป็นกีฬาที่ใส่ควอมทนทางเลยเนาะโอเค โอ้ยมาค่อยคุยกันก็เถอะคนบอกกันดีดีคนว ความเบือ่อที่ก็ติดชีวิตนักปินเขาก็นนะั่าเบือเเอ่อได้เนาะมา่คอยเห็นแต่ใน,นหนังเนาะแต่คิ่เบิ่งหนังไตระหำ่ำไหม Ik is leeg dan gaat ze met de eerste rij en nog verspanen zijn. Dan is het ook gewoon. Ja. Wat doet de server fixen? Toch zelf fixeren. Nee. Nog dappert. Nee, Toch. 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 heb <ś led> อืมก็ทีไ้แต่ละขันแต่ละตอนคนนี้มีหัวกุญแจแปากตายกรึบโอ้มีขันเขาพร้อมเจเี๋นีงโอ้คนนี้พี่น้องมองมันธรรมดาเลยต้องต้องปลอดภัยต้องมาก,ก่อนขันคอายืด พี่ปีนเขาพี่น้อั่นล่าบันโอ้เสียขึ้นเด้อเนี่ยเนี่ยพี่น้องขึ้นภาคสองขนตีน โอ้ผู้นี้พูดทวงนักไหวโอ้นนี้ท้วงทำนักไหวอ่อไปลอมาดิอ็นจีราทิไสสมาธิปีนเขาปีนเขา